สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย บาทุธรรมในธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับแหมกราบขอบพระคุณมากที่ติดตามในรายการ ซึ่งเป็นรายการเล็กๆ แต่ว่าเป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ในประเด็นที่ยิ่งใหญ่ประเด็นสำคัญสำหรับในวันนี้และเรื่องของข่าวสาร โดยเฉพาะในเรื่องของวงการทางพระพุทธศาสนา วันนี้เนี่ยเราคุ้นเคยเราเคยชินกับคำว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว หลายๆ สิ่งมันก็ควรที่จะเปลี่ยนตาม เอาอย่างนั้นกันเลยเหรอถ้ามาพูดถึงในเรื่องของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในเรื่องของเทรดหุ้นนะฮะเพื่อให้พระเวลานะฮะท่านอยู่ในฮะอายุประมาณหนึ่งเราสามารถที่จะมีเงินจำนวนหนึ่งที่ดูแลท่านได้ เลย ฆราวาสก็เลยเห็นใจสำหรับในการอบรมสำหรับในการเทรดหุ้น อย่างเงี้ย เอาอย่างนี้กันแล้วเหรอเอาอย่างนี้ใช่ไหมโลกใบนี้จงเปรียบกันอย่างนี้เหรอมานั่งคุยกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
พระเทรดหุ้น <laughs> ผมไม่รู้ว่าวันนี้บนโลกใบนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยอย่างนี้กันแล้วเหรอครับพระคุณเจ้า
จีวรพระต้องไม่เปลี่ยน
ครับ
ปัจจัยสี่ของพระ ที่ต้องใช้ เปลี่ยนไปมากไม่ได้มีขอบเขตวินัยเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
แต่บางเรื่อง แต่บางเรื่องอาจจะอนุโลมได้บ้าง
ครับ
แต่ต้องรักษาไว้เท่าที่จะทำได้ ถ้าไปเปลี่ยนตามเขา อ้าวเขาใส่เขียวเหลืองแดง เราก็ไปใส่ตามเขา
ครับ
มันไม่มีจีวรลายสกอตมอสเดฟอะไร มันต้อง ยังไงก็ต้องสีเนี้ย
ครับพระคุณเจ้า
ต้องเป็นจีวรแบบเนี้ย
ถ้าพูดถึงในเรื่องของพระวินัยครับอาจารย์ ในการทั้งเทรดหรือในการทำเล่นแชร์พระเล่นแชร์อย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าผิดวินัยหรือเปล่าครับพระคุณเจ้า
มันไม่ได้มันไม่มีตัวอย่างเพราะว่าวันที่บวชเนี่ยประเพณีเขาดีมากนะเขาให้พระนี่โปรยทานนาค
อ่า ครับ
ให้นาคโปรยทานให้หมด อย่าให้มีเหลือ บอกว่าต่อแต่นี้ไปเนี่ย จะอยู่อย่างจน ก็บอกพระต้องจน คนน่ะต้องรวย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพระรวยแล้วคนจนเกินเหตุ
ฮะ ครับ
ไอ้คนจนนั่นก็โง่ ปล่อยให้จนจนอดจนอยากลำบาก
ครับ ฮะฮะ
แต่ส่วนพระรวยเนี่ยโง่มาก
เฮ้ยผมเพิ่งทราบนะสำหรับในเรื่องของสัญลักษณ์ของการโปรยทานสำหรับนาค
นั่นแหละเขาบอกสละ
เป็นการสละ
สละให้หมด
โอ้หุยคนรุ่นใหม่รู้ป่ะเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ว่าโปรยทานบอก
จะนาคทุกคนที่บวชจะโปรยทานตอนเข้าโบสถ์
ครับพระอาจารย์
เพื่อว่าเข้าเขตนี้แล้วก็ขอสละ
ขอสละด้วยการโปรยทาน
โปรยทาน
เงินทั้งหมด
ให้ไปหมด
ไปให้หมดอ๋อนี่คือสัญลักษณ์
สัญลักษณ์
โอ้ครับ
บอกเลยว่าต้องมาทางนี้มาทางให้ไม่ใช่ทางมาทางสะสม
ครับพระอาจารย์ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยก็คือว่าเอามีฆราวาสกลุ่มหนึ่ง เขาก็อุตส่าห์เปิดนะฮะห้องอบรม เพราะเห็นใจกลัวว่าเดี๋ยวเนี่ยพระท่านอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยจะไม่มีปัจจัย
พระนี่นะจำไว้นะ
ครับ
ถ้ายิ่งอายุมาก คนเขายิ่งดูแลดูเคารพนับถือ ไม่รู้นะ
ครับครับ
อาตมาเนี่ยตอนบวชใหม่ๆก็ไม่เห็นใครมาช่วยอะไร แบบนี้เลยแต่เดี๋ยวนี้พออายุมากเข้าเอาไอ้นั่นมาฝากเอาไอ้นี่มาให้
ฮะ
จนล้นเหลือต้องแจกเด็กแจกอะไรไป
ครับ
ถ้าไม่แจกก็เน่าคาวัดคากุฏิ เพราะว่าเขามาให้มากขึ้น
ครับ
เขาจะเคารพว่าท่านอยู่มาได้ป่านนี้เนี่ย
อืม
ไม่มีเรื่องเสียหาย
ฮะ
อะไรทำนองเนี้ย
ฮะ
เขาจะเริ่มยิ่งให้เพราะนั้นอย่าโหยหิวหา เรื่องจะต้องมีเงินมีทองเลย
ครับอืม
อย่างปีหน้า ไทยอาตมาเนี่ยกะว่า ไม่ไป ไม่เป็น ไม่เอา
อืม
ไม่มี
ครับ
จะไม่ให้มีเงินบัญชีในของส่วนตัวเลยแม้แต่บาทเดียว ต้องให้เป็นของวัดของศาสนาไป
ครับพระอาจารย์
ถ้าเรายิ่งทำอย่างเงี้ยคนก็ยิ่งรู้สึก ท่าน ทำได้ ทำได้เราก็ให้ได้
ครับ
มันมาตามข้อปฏิบัติที่ดี
ครับพระอาจารย์
ขอให้มีสมาทานปฏิบัติที่ดี
อืม
ดีเนี่ย ยิ่งกว่ามีเงินอีก
ครับพระอาจารย์
เป็นพระดี กับเป็นพระมีเงิน
อืม
ให้แต่มาเลือกไหน ต้องเลือกเป็นพระดี
พระดีสาธุครับ
พระดีไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวดีเนี่ยไปเรียกสิ่งที่ อยากได้อะไรก็เดี๋ยวเขาก็มาให้เอง
ครับพระอาจารย์
พระจะไปอยากได้อะไรเกินสี่อย่างนี้ หนึ่ง อาหาร
ครับ
สองจีวร สามที่นอนอาศัยกุฏิ สี่ยารักษาโรค
ครับ
สี่อย่างนี้เขาเรียกปัจจัยเครื่องอาศัยของพระ
อันที่ห้าหุ้นไม่เกี่ยวนะพระอาจารย์
เดี๋ยวนี้พระหานอกปัจจัยสี่
ครับพระอาจารย์
หานอกจากปัจจัยสี่
ที่หลวงพ่อไม่อยากไป ข้างนอกอะไรเงี้ยกลัวว่าจะโดนเหมือนกับท่านบอหรือเปล่า
มีส่วน
ครับ
มีส่วนถ้าเราบอกปิดแล้วรับ ไม่รับแล้ว ปิดสวิตช์เรื่องรับนิมนต์ไปนู่นไปนี่
อ่ะ ครับพระอาจารย์
ไม่ไป
โอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยการเทรดหุ้นการเล่นแชร์ ในวงการพระเนี่ยถือว่าบาป
เขาเรียกว่าแหกคอกนอกวินัย
เอา ฮะฮะ
ถ้าไม่แหกคอกก็ไม่ทำหรอก
และการส่งเสริมของฆราวาสอย่างเงี้ยเข้ามาส่งเสริมเข้ามาอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ตอนนี้น่าเป็นห่วงนะ
ฮะ
โอ้ฆราวาสหลอกลวงพระเนี่ย
นั่น
จนเจ้าวาดวัดหนึ่งที่อยุธยาเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
หลอกไปตั้ง600,000
ผู้ตายแล้ว
ท่านผูกคอตายเลย
โอ้ย ฮะ
เป็นเรื่องที่แย่มาก
โอ้ย
และไอ้นายคนนี้หลอกมาหลายวัดแล้วด้วย
เอา
แต่ถ้าคราวนี้จัดการไม่ได้นะ
ฮะ
ตำรวจก็ต้องเรียกกันว่าไร้ฝีมือเลย
ครับอาจารย์
แต่น่าจะจับได้เร็วๆนี้
รอไป600,000
600,000แล้วหลอกมาไม่ใช่วัดเดียว 2-3 วัดมาแล้ว
โอ้โหเหนือมนุษย์จริงๆ
เนี่ย แล้วมาหลอกให้พระไปเข้าอบรม
อืม
เพื่อร่ำรวยมั่งมี เท่านั้นบ้านเท่านี้คัน
ครับ
เท่านั้นหลัง
ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ฆราวาส
อืม
เรียกว่าผีเน่ากระโลงผุ
ครับ
พระเองก็ไม่มีสมณสัญญาไม่หมายรู้ว่าตัวเองเป็นพระ สิ่งที่ควรจะเล่นอย่างยิ่ง คือเล่นฌาน เล่นสมาธิ
อืม
เล่นกรรมฐาน
ครับ
จะไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นเด็กอนุบาล
ครับพระอาจารย์
พระพวกเล่นพวกนี้มาว่าพระเด็กอนุบาล
<laughs>
ไร้เดียงสา
ครับพระอาจารย์
ไร้เดียงสา
อย่างนี้ครับหลวงพ่อ ขนาดที่จะมีองค์กรมีอะไรเงี้ยดูแลมันดูไม่ทั่วถึงหรือยังไงไม่เข้าใจผมไม่
พวกประเภทแหกคอกนอกวินัยเนี่ย
อ่า
จะสร้างระบบปกครองคุ้มครองยังไง พระผู้ใหญ่ท่านก็อายุมาก จะไปเที่ยวตามดูตามอะไร แต่มีวัดหนึ่งสงสาร
ครับ
ถ้าอาตมาเป็นเจ้าวัดนั้น
อืม
มายอมตาย หลักโบราณก็บอกว่า เสียทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ ยอมเสียอวัยวะ เพื่อรักษาชีวิต และก็ต้องยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ พระลูกวัดเลวเจ้าวาดกลัว
อืม
ไปว่าไปเตือนเขาเดี๋ยวก็จะฆ่าเอา
เอา <laughs>
ถ้าท่านไม่มีอุบาย ท่านก็ออกจากวัดหนีไปเลย
ครับ
แล้วก็บอกว่า ทนความเลวของพระพวกนี้ไม่ได้ ทนไอ้พวกเร็วๆพวกนี้ไม่ได้ ชาวบ้านเขาก็จัดการเองอ่ะ
อืม
ไม่ต้องถูกฆ่า
ฮะ
บอกไปแล้วทนดูพฤติกรรมเร็วๆเขาไม่ไหว
อืมครับพระอาจารย์
นี่ไปกลัวไม่ยอมทำอะไร
อืม
ไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน เป็นชู้แล้วยังถ่ายคลิป
ครับ
ไปให้ผัวดูอีก
อืม
เย้ยผัว
โอ้โหตายแล้ว
โอ้แต่ยายผู้หญิงนั่นก็ สารเลวมาก
ว่าทำไมสังคมเป็นอย่างนั้น
ยายผู้หญิงนั่น
ฮะ
เพราะพระถูกจับ ยังหาเงินไปประกัน
โอ้โหโอ้โห
แล้วคลิป ไม่รู้ใครถ่ายนะ
ครับ
แต่ถ้า คนที่มันห่มผ้าเหลืองถ่าย ก็ถือว่าสารเลวที่สุดเลย
โอ้โหทำไมจมดิ่งขนาดนี้
ถ่ายไปเย้ยผัว
ว่าตายแล้ว
ว่าเมียมึงอ่ะ
ฮะ
กูได้แล้วอะไรได้อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ ภาษาพุทธเจ้าบอกเป๊ะเลยทุงมังกุ พวกเก้อยากพวกกระดากพวกอายไม่มี
ไอ้
พวกเก้อยาก
ครับครับ
เขินกระดากไม่มี
ฮะ
มันน่าเขินน่าอายน่ากระดาก แต่ดันกลับ รู้สึกเป็นเรื่องต้องทำเย้ยมันหน่อย
อืม
ไม่น่าเชื่อตอนนี้วงการของเนี่ย ต้องเรียกว่ามันถึงข่าวอะไรก็ไม่รู้นะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกลายนี้ยังไม่ทัน จะจางลายนู้นมาใหม่อีกแล้ว
ครับ
น่าเป็นห่วง
อืมอืม
แล้วที่ว่าตั้งวงเล่นแชร์กัน ชาวบ้านก็มาติวให้
อืม
พระแทนที่จะไปติวไปเข้าคอร์สกรรมฐาน เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ดันไปเข้าคอร์ส ให้เขาติวให้ เป็นเจ้ามืออะไร
หุ้นแชร์เออครับนะฮะ
แชร์ มือแชร์ ต้องเรียกว่าปัญญาแม่พวกเนี้ยพุทธเจ้าถึงบอกว่า เรา ขอชื่อเรียกชื่อ ว่าพุทธบริษัท
อืม
แปลว่าบริษัทของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่นี้พวกไม่รู้เนี่ยเข้ามาบวช ถึงจะรู้ว่าเรียนนักธรรม แต่ความรู้ว่า ตัวเองทำนี้ไม่ได้วินัยห้ามอยู่ อย่างอื่นทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้ ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เลยแล้วไม่รู้จะบวชไปอยู่เพื่ออะไร
ครับ
มันก็เลยเป็นข่าวแบบนี้ขึ้นมาเยอะ
อืมอืม
แต่ว่ายังไงขอฝากญาติโยมว่า พระที่เคร่งในธรรมวินัย ยังมีอีกเยอะ
อืม
แล้วคนที่เตรียมตัวจะมาบวชใหม่ ที่แตกฉานในธรรมมาก่อน ก็มี
อืม
แต่พวกที่อยู่ไปแบบไม่บวชไม่เรียนไอ้บวชไม่เรียนเนี่ยปัญหาใหญ่ ไม่เรียนด้วยไม่ปฏิบัติด้วย ก็เลยกลายเป็นเรื่อง ที่เขาบอกว่าอะไรอีองค์หนึ่ง พูดหน้าตบกะโหลก
ครับอาจารย์
ไม่มีอะไรจะทำ
อ้ายตายแล้วเออ
แม่พวกเนี้ยพุทธเจ้าถึงบอกว่า เรา ขอชื่อเรียกชื่อ ว่าพุทธบริษัท
อืม
แปลว่าบริษัทของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่นี้พวกไม่รู้เนี่ยเข้ามาบวช ถึงจะรู้ว่าเรียนนักธรรม แต่ความรู้ว่า ตัวเองทำนี้ไม่ได้ วินัยห้ามอยู่ อย่างอื่นทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้ ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เลยแล้วไม่รู้จะบวชไปอยู่เพื่ออะไร
ครับ
มันก็เลยเป็นข่าวแบบนี้ขึ้นมาเยอะ
อืมอืม
แต่ว่ายังไงขอฝากญาติโยมว่า พระที่เคร่งในธรรมวินัย ยังมีอีกเยอะ
อืม
แล้วคนที่เตรียมตัวจะมาบวชใหม่ ที่แตกฉานในธรรมมาก่อน ก็มี
อืม
แต่พวกที่อยู่ไปแบบไม่บวชไม่เรียนไอ้บวชไม่เรียนเนี่ยปัญหาใหญ่ ไม่เรียนด้วยไม่ปฏิบัติด้วย ก็เลยกลายเป็นเรื่อง ที่เขาบอกว่าอะไรอีองค์หนึ่ง พูดหน้าตบกะโหลก
ครับอาจารย์
ไม่มีอะไรจะทำ
อ้ายตายแล้วเออ
ทำวัดสวดมนต์ปัดฝาดวัดวายสะอาด
ครับ
ร่มรื่นเอ้ย แม่พูดได้ว่า ไม่มีอะไรทำ
ครับ
เนี่ยนโยบายของวัด ถ้าไม่ให้มีการสอนธรรมปฏิบัติธรรมสงเคราะห์เกื้อกูลชาวบ้าน งานสงเคราะห์ก็น่าทำ
อืม
งานเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมยิ่งน่าทำ ทำไมไม่เอา
อืม
กลับมาบอกว่าไม่มีอะไรจะทำ
อืม
ก็เลยต้องทำเลวทำบาปทำชั่ว อย่างนี้มันเอาไว้ไม่ได้
ครับ
ต้องคอยสกรีนกันสักทีแม้ที่จริงนะ
ครับอาจารย์
ถ้าทำอย่างสมัยพระเจ้าอโศก ฆ่าไป 400-500 องค์ ไปตรวจสอบที่ ความรู้ธรรมมีไหม
อืม
ความปฏิบัติถูกเข้าใจถูกมีไหม ถ้า ตอบไม่ถูกเลยสักข้อหนึ่งเนี่ย ควรจะวางถามว่าบวชเพื่ออะไร เนี่ย บวชแล้วควรจะทำอะไร ถ้าตอบไม่ถูกเลยสักข้อหนึ่งบอกไปเถอะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ต้องสกรีนอย่างนี้
โอ้โหองค์กรพุทธศาสนาฟังไว้
ใช่ ต้องมาไล่เลี่ยงนี่ถามเลย
<laughs> ครับ
อย่าปล่อยให้อยู่วัดโดยสมองตาย
อืม
เดี๋ยวก็ทำอะไรอะไรเสียหายอีก
ครับเออ
ตั้งประเด็นถามมาเลย
อืม
พระ กินเหล้าได้ไหม พระ ไปบ้านแม่ไม้สีกงสีกา อะไรไหมที่มันเกิดข่าวในปัจจุบันเนี่ย
อ่ะ
เราถามล้อมคอกไว้ก่อน
จริงพระอาจารย์
ถ้าตอบไม่ถูกใน ระเบียบแบบแผนเนี่ย ต้องบอกว่า ซื่อบื้อมา ไม่รู้เลย
คัดออก
คัดออกไป
อืม
คัดออกได้เลย
ครับอาจารย์
ถ้าคัดออกนะข่าวแบบนี้จะไม่เกิด
ครับครับ
เพราะว่าเขาไม่รู้อ่ะ ก็บวชเรียน แล้วบวชไม่เรียนยังไงถึงได้ไม่รู้
อืมอืม
แค่นักธรรมตรีนี่ก็พอรู้แล้ว
ครับครับอาจารย์
ไม่
แต่ขณะเดียวกันนะอาจารย์มีพระบางรูปนะฮะก็บอกอย่างนี้ว่าเทรดหุ้นเนี่ยเพื่อจะได้เอางบประมาณให้ญาติโยม สงเคราะห์เป็นทำทานอย่างเงี้ยพระอาจารย์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้บุญได้จริงเหรอฮะนั่นถือว่าถ้าพระหมกมุ่นอย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นทางออกของความโง่
อืม
คนโง่ก็หาทางออกแบบนู้นแบบนี้ไปได้ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ ท่านไม่ได้มีหน้าที่
อืม
ไปหาเงินให้โยมแต่ท่านต้องมีหน้าที่สอนหลักธรรมให้โยมหาเงิน
อืม อืม
อุอากาสะขยันหาทรัพย์
อืม
ได้มาแล้วต้องรักษาให้ดีแล้วคบคนก็อย่าคบไอ้คนที่พาไปเสีย
อืม
ต้องคบคนที่มีกัลยาณมิตร นำไปสู่รายได้ไปสู่มาหากิน ถ้าหากว่า ไปบอกว่าต้องหาทุนมาให้โยม ก็สลับกันอย่างนั้น ส่วนโยม จะหาอะไรให้พระ ในเมื่อพระหา ข้าวของเงินทองให้
อ่า
มันสลับกันอย่างนี้แล้วมันโอ้มันสวนทาง
ถูกทาง
เขาเรียกสวนทาง
ครับครับ
ไปกันคนละทางเลย
ฮะฮะ
ญาติโยมให้อาหาร พระก็ให้ธรรม
อืม อืมมุสาธุ
ถ้าไม่ให้ธรรม ก็กินข้าวชาวบ้าน
ครับ
ก็เสียเปล่า
ครับ
มันเรื่องมันเป็นอยู่ของมันล็อกมาอย่างนี้แล้ว
อืม
เป็นกันมาตั้งนานแล้ว เมื่อชาวบ้านให้อาหาร พระก็มีกำลังศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติ แล้วก็นำหลักธรรมมา แนะนำญาติโยม
อู้ดีจังเลย
เพราะหลักธรรมที่พุทธเจ้าตรัสนั้น มันช่วยความเป็นมนุษย์ รักษาความเป็นมนุษย์
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ถูกถามว่าความเป็นมนุษย์ยังเหลืออยู่ไหมแต่พระไม่เติมความเป็นมนุษย์ให้เขา
อืม
เขาจะมีมนุษย์เพิ่มขึ้นมาไง
โอ้สาธุครับ
มนุษย์สมบัติก็คือมีศีลมีธรรมก็เรียกศีลห้าธรรมห้า
ฮะ โอ้ย
ไม่ฆ่าสัตว์แล้วยังต้องมีเมตตา ไม่ลักขโมยยังต้องประกอบสัมมาชีพ
ครับ
ไม่ผิดผัวผิดเมียแล้วยังต้องถืออุโบสถศีลบ้าง ไม่พูดจาโกหก
ฮะ
แล้วยังต้องพูดให้มีประโยชน์
ครับอาจารย์
พูดให้ได้สาระ
อ่าฮะ
ไม่ดื่มสิ่งมึนเมา ยังจะต้องเจริญสติ
ครับ
ปัญญาไม่ให้ประมาท
โอ้โหวันนี้ผมกระจ่างเลยนะสำหรับเรื่องของพระหน้าที่สำคัญของพระคือให้ความเป็นคน
ใช่ ใช่ รักษาความเป็นมนุษย์เพิ่มความเป็นมนุษย์ให้เขา
เออ รักษาความเป็นมนุษย์ โอ้โหดีจังเลย
ถ้าเขาเสียความเป็นมนุษย์เมื่อไหร่ ถึงเราจะเอาอะไรไปให้เขาเขาก็มีทางดีขึ้นเลยเนี่ยเหมือนรัฐบาลให้เนี่ย
ครับ อืมอืม
ให้10,000เนี่ย
อืม
เห็นไหม เมา
เมาไม่เมาซื้อยาบ้า
ไปเมาไปซื้อยาเสพติด
เออคือรู้ที่จะ
ถ้าหากว่า รัฐบาล ลองหน่อยเถอะนะ เชื่อพระสักนิดหนึ่ง คัดคนที่ควรให้ ควรอยู่ในศีลในธรรมเท่าไหร่ให้คนติดอบายมุขงอมแงม ให้ก็ได้ 3,000
อืม
ให้ 30%
100%
ไม่ใช่ได้เต็มร้อยเท่าหมด ขี้เมาซะเร็ว
โอ้โห
ก็ได้เต็มร้อย
สนุกสนานกันเลยอ่าฮะ
คนติดอบายมุขงอมแงม
ครับอาจารย์
ก็ให้ไปเขาก็ไปเพิ่มอบายมุข
ครับ อืม
สลายความเป็นมนุษย์
อืม
ไอ้ที่เห็นโดนที่เมาแล้ว
ครับอาจารย์
เมาแล้วก็ตกน้ำตกท่า
อืม อืม อ่ะในอีก5 นาทีสำหรับในท้ายชั่วโมงฮะพระอาจารย์วันนี้เนี่ยกลับมาที่วัดสวนแก้วนะฮะสำหรับเนี่ยหลัง กฐินแล้ว <laughs> ญาติโยมมากันเต็มเลยนะฮะพระอาจารย์นะฮะแล้วก็ได้แจกกันก็เหลืออยู่แค่เนี้ย
ยังมีอีก
ยังมีอีกของพระอาจารย์โอ้โห
ยังมีอีก ไอ้กล้วยนี่มีไว้ไม่มีวันหยุด
ฮะ
มะละกอก็มีไม่มีวันหมด
ครับ
มะม่วงก็มีไม่หมดส้มโอยิ่งมีไม่หมด
<laughs> ดีจังเลย
ยังเหลืออีกกองพนน
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
แต่วันกฐินก็หมดไปเยอะมาก
หมดเยอะเลยพระอาจารย์
หมดไปกองใหญ่เลย
โอ้ ครับครับ
แล้วก็เลยจะกฐินมา ก็ยังเหลืออีก
เหลืออีก
ก็แจกกันทุกวันนี่ตอนนี้แจกทุกวัน
ก็ผมผลิตมาทุกวัน
ตอนนี้ผลผลิตมันออกมาทุกวัน
ครับ
ยังไงก็ต้องแจกกันทั้งปีสีกชาติ
อืมอืม
ไม่มีคำว่า ขาดการแจก มาวัดนี้ไม่มี
ฮะ
จนดีนี้เขาตั้งชื่ออะไรรู้ไหม
ครับอาจารย์
พระพยอมจอมแจก
เฮ้ย
ดีนะเป็นแจกเป็น
ฮะ
ถ้าตัวดอแล้วไม่ดี
ครับ ต้นไม้ให้ผลผลิตถือว่าไม่บาปถือว่าพระอาจารย์นะครับเพราะว่าไม่ได้ให้เงินเดี๋ยวให้ผลผลิตให้ขยันให้ลูกขยันนี่อะไรเงี้ยพระอาจารย์ และนี่มะละกออะไรครับพระอาจารย์
ฮอลแลนด์ส่วนใหญ่
อุ้ยเนี่ย หวานอันนี้หวานโอ้
ตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง คือจากฮอลแลนด์แล้วมาป่วยเมืองไทย
ใช่
อ๋อครับอาจารย์ แล้วก็นี่ส้มโอลูกเขาก่อนลูกใหญ่กว่านี้นะอาจารย์
อันนี้ของเราอันนี้สวนเราเอง
อ๋อครับ
อันนี้สวนเราเองไอ้ใหญ่ๆนั่นมาจากข้างนอก
อ๋อ ครับ
เป็นสวนเป็นไร่ของเขา
ครับไอ้ที่ว่าอะไรอันน้ำผึ้ง
เขาน้ำผึ้ง
เขาน้ำผึ้งอันนี้อะไรครับอาจารย์
ทองดี
อันนี้ทองดีอ๋อขนาดจะไม่เท่ากันหรือไง
แม่เท่า ทองดีจะใหญ่ไม่มากจะเราเนี้ยเท่านี้โตฟานี้ก็นิดหน่อย
ครับอาจารย์
ใช่
อ๋อ ทั้งหมดทั้งมวลครับสำหรับในวันนี้นะฮะกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับในวันนี้ครับสวัสดีครับ